อีซ้อยอีสร้อยมานี่เร็วมึงเชื่อกูสิว่าพี่มากของมึงอ่ะต้องอยู่บ้านอีนาคแน่ๆมึงเชื่อกูนะอีสร้อยถ้ามึงไม่เชื่อมึงลองเรียกมันดูได้เลย เอาเรียกมันสิมึงจะรอให้มันเปิดประตูหรือ อีนี่นี่
นาค นาคจ๊ะ นาคอยู่หรือเปล่าจ๊ะ นาค
โอ้ยอีสร้อยเรียกแค่นั้นอ่ะมันจะออกมาไหมล่ะไปกูเอง อีน่า อีน่ามึงอยู่หรือเปล่ามึงออกมาสิ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
แค่นี้
สร้อย นาคจ๊ะ นาคเห็นพี่มากหรือเปล่าจ๊ะ พี่มากว่าจะมาหาฉันตั้งแต่เย็นวาน ป่านนี้ฉันยังไม่เจอพี่มากเลยจ้ะ ฉันไปหาที่เรือนก็ไม่พบ ฉันเป็นห่วงพี่มากเหลือเกินจ้ะนาค นาคเห็นพี่มากไหมจ๊ะ นาค คือ เออ
น้า ใครมาแต่เช้าหรือ
อีสร้อย
หืมใครมาแต่เช้าหรือจ๊ะ แพน
พี่มาก
ใจเย็นๆนะอี ใจเย็น
พี่มาก นี่มันอะไรกัน พี่มาอยู่ที่เรือนนี้ได้อย่างไร
สร้อย
ไม่จริงใช่ไหมพี่ดาวมันไม่จริงใช่ไหม ตอบฉันมาสิ
สร้อย พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะสร้อยคือ พี่รู้สึกผิดแล้ว สร้อย
หญิงก็โฉด ชายก็ชั่ว สร้อย นี่เหรอคนที่เองรักนักรักหนา กับทรยศหักหลังเองแบบนี้ ผิดคำพูดกูไหมล่ะอีสร้อย กูขอโทษ ถ้ากูรู้ว่ามึงเสียใจขนาดนี้กูคงไม่พูดออกมา
แพน ข้าขอบใจเองมากนะ ที่ทำให้ข้า หูตาสว่าง เอ็งกลับเรือนก่อนเถอะ ข้าขอจัดการเรื่องนี้เอง
แน่ใจหรืออีสร้อย
ข้าแน่ใจ เอ็งกลับก่อนเถอะจ้ะ สร้อย คือเรื่องนี้ข้าอธิบายได้สร้อย เอ็งฟังข้าก่อนนะ คือข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆสร้อย เอ็งอธิบายได้เหรอ เอ็งจะอธิบายอะไร
เฮ้ย นาค สร้อย
แต่ข้าไม่ได้ตั้งใจ สร้อย เอ็งให้อภัยข้าเถอะนะสร้อย ข้าไม่รู้ข้าทำอะไรผิดนะ เอ็งไม่ ไม่รู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าถึงโดนหักหลังเพียงนี้ ไอ้ข้าขอโทษ เอ็งขอโทษข้าเหรอนะเอ็งขอโทษข้าเหรอ
สร้อย
กับสิ่งที่เอ็งทำกับข้าในวันนี้ พี่มา ข้ามั่นใจในความรัก ที่ข้ามีต่อพี่มากเสมอมา และไม่เคยแม้แต่สักนิด ที่ข้าจะระแวงในตัวพี่มาก แต่มาวันนี้ ข้ารู้แล้ว ว่าความเสียใจ มันแสนสาหัสอย่างไร ข้าจะขอจดจำเรื่องนี้ไปจนวันตาย และข้า และข้าจะไม่ขอลืมความเจ็บปวดนี้ ที่เจ้าสองคน ทำกับข้าในวันนี้ พี่มาก ลาก่อน สร้อย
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 สร้อย สร้อย
สร้อย
สร้อย
สวัสดีค่ะ ที่คุณผู้ชมได้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือบางฉากจากละครเวทีเรื่องบาปรักตอนบางพระโขนงค่ะ ซึ่งนำแสดงโดยน้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ และตอนนี้น้องๆก็นั่งอยู่กับดิฉันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่า วันนี้มีทั้งนักแสดงผู้กำกับและโปรดิวเซอร์รวมทั้งคนเขียนบทมาด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อดลฤดีเดียค่ะ รับบทเป็นแม่นาคค่ะ
แพรวแพรวพันเอมรัตน์ค่ะ รับบทเป็นนางสร้อยค่ะ
ผมเอ็มภูวเดชวรชัดครับ รับบทเป็นพี่มากครับ
ฟิลครับพลวัฒน์ปิ่นเจริญครับ รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ของทีมครับ
ครีมค่ะ รับบทเป็นยายเอิบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนภัสสรรัตนสิทธิวุฒินะคะ รับบทเป็นแพงค่ะ
ชื่ออานรงค์จันทร์สมบูรณ์ครับทำหน้าที่ผู้กำกับครับ
ประภัสสรมกรมณีค่ะ ชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะทำหน้าที่เป็นผู้เขียนบทค่ะ
ที่เราดูกันเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นบางฉากจากละครเวทีเรื่องนี้นะคะ เห็นว่ามีการตีความกันใหม่ด้วย
งานของเราฉีกตรงที่ว่าทำไมแม่นาคถึงเสียชีวิตทั้งๆที่ ที่ผ่านมาเขาเป็นคนดีทำดีมาโดยตลอด แต่กลับกลายเป็นว่าต้องมารับเคราะห์กรรมตายทั้งกลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางทางทีมงานเราก็เลยฉีกเป็นว่า แม่นาคอาจจะไปพากคู่รักของคนอื่นมาก่อนนะคะ
ซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็จะมีสร้อยมาเป็นแฟนคนแรกของพี่มากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสร้อยกับพี่มากก็จะเป็นแบบว่าความรักที่แบบความผูกพันคบกันมาตั้งแต่เด็ก จนพี่มากอะค่ะได้มาเจอกับนาคก็เหมือนกับว่าเจอกันด้วยว่าความรักแบบ รักครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิ๊งเลย
ใช่
หลายใจแล้วเราอะมากเนี่ย ทำไมอะคบเขาอยู่ดีๆพอเจอคนใหม่เราเปลี่ยนใจเราง่ายเหลือเกิน
อาจจะเป็นว่าผมลิขิตมากกว่าโชคชะตาให้มาเจอกันครับ
ค่ะแก้ตัวเนาะผู้ชายก็ เอาไม่น่าพูดบ้างว่าเป็นยังไงบ้างในบทนี้
เป็นผู้หญิงที่ลุยๆอะค่ะพูดตรงนะคะแล้วก็เทิดทูนความรักของตัวเองไปพบรักกับพ่อมากแต่ก็รู้นะคะว่าทำผิด แต่ก็ห้ามใจไม่ได้แต่ลึกๆแล้วก็คือรู้สึกแบบ เสียใจ
แต่ว่ามันมี keyword อีกคนนึงนะคะก็คือเพื่อนที่มาเฉลยความจริงนะคะแพงว่ายังไงเนี่ยเราทำไมถึงแบบคอยบอกเพื่อนว่าเออเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนใจจากเราแล้วนะอะไรยังไง
ก็เพราะว่าเพราะว่าหนูใช่ไหมคะได้ไปเห็นกับตา ว่านาคเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะคนสมัยก่อน
ใส่ไหมใส่อะไรเข้าอีกนะเพิ่มเชื้อไฟเชื้อฟืนเข้าไปอีกไหม
ก็มีบ้าง
ใส่เต็มเลยใช่ไหม
ค่ะก็เหมือนแบบจะเป็นคนที่รักเพื่อนมากพอเห็นอะไรปุ๊บต้องไปฟ้องตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะแต่เพิ่งมารู้สึกผิดตอนที่แบบว่าตอนนั้นที่สร้อยเสียใจแล้วหลุดมากๆก็เลยแบบ รู้สึกเหมือนแบบอุ๊ยไม่น่าบอกเลยจนทำให้สร้อยอย่างเงี้ยค่ะต้องตาย
ไม่ทันแล้วล่ะ บอกไม่ทันแล้ว แล้วมีอีกนักแสดงอีกคนนึงนะคะที่ว่ามีส่วนสำคัญของเรื่องนี้ก็คือหมอต้นแยนั่นเอง
ก็คือจะมี character เป็น คุณยายที่ปากร้ายดุดุหน่อยซึ่งเป็นคุณยายของสร้อยแล้วก็มีแพงก็เป็นหลานคือเพื่อนของ
อ้าวอ้าวนี่ทำให้เขาแท้งหรือเปล่าเนี่ยหมอต้นแยคนเนี้ย
ก็ประมาณนั้นค่ะ
เรื่องนี้เราต้อง casting นักแสดงจากชั้นไหนอะไรยังไงบ้างคะ ถึงจะได้เป็นบทเนี่ยสามสี่คนห้าคนเนี่ย
เปิดแค่นักแสดงให้ เอ่อคนใน production เนี่ยมีโอกาสได้เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะมา cast เนี่ยตัวตัวอ้นเองอ่ะได้ไปดูแม่นาคในหลาย ๆ เวอร์ชันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแม่นาคเนี่ยเขาดีมากๆ เขาเป็นผู้หญิงที่ดีเขาเทิดทูนในความรักแต่ทำไมเขาถึงต้องมาพบกับชะตากรรมแบบนั้น เราก็เลยต้องคิดว่าเพราะอะไรล่ะ ก่อนหน้านี้มันมีอะไรหรือเปล่า พอเรารู้เสร็จปุ๊บเราก็เลยทำการ cast นักแสดงมา
คือทั้งสามสี่คนข้างหน้านี่ไม่ได้เส้นเลยเลยใช่ไหมได้เพื่อนเราใช่ไหมเอ็มจ่ายไปเท่าไหร่
ไม่ คือเพื่อนเราเขามีความสามารถใช่ แล้วเขาก็แบบว่าวันนั้นเขาก็เต็มที่มากที่ cast แล้วก็เพื่อนๆใน production ก็โอเคสามคนนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ เดินเรื่องได้แล้วก็สามารถจะบอกกล่าวเรื่องราวได้ครับ
เห็นว่ามีเป็น musical ด้วยมีบทร้องด้วย ขอสักท่อนหนึ่งซิ
นี่คือความรักหรือไร เหตุไฉนนะใจเฝ้าคิดถึงเธอ ประมาณนี้ค่ะ
ก็คือเป็น production ของน้องๆระดับมหาวิทยาลัย แต่ว่าเชื่อว่านะคะ การแสดงเต็มร้อยทุกคนทุกหน้าที่ด้วยใช่ไหมคะ จะมีการแสดงที่ไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่คะ
ก็จะมีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับนะครับแล้วก็จะจัดการแสดงในวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า นะครับ
ถ้าว่างก็แวะเวียนไปดูได้ แล้วก็จะเห็นความภาคภูมิใจของน้องๆนักเรียนที่ทุ่มใจเต็มร้อยจริงๆเลยนะคะ
เรียนเชิญพี่ไปด้วย
โอ้ไปอยู่แล้ว ไปอยู่แล้วชอบดูละครเวทีค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
นะคะ ไปดูทุกคนแล้วก็ไปจะไปส่องเบื้องหลังด้วยทำงานกันยังไงบ้างผ่านไม่ผ่านยังไง วันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่มานำเสนอสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน แล้วก็ที่สำคัญคือเราได้ทำงานเหมือนกับมืออาชีพด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ